และศัตรูคู่แข่งแพ้พ่ายราบคาบ รถสีแดงสีชมพูส่งเสริมดวงอุปถัมภ์มีผู้ใหญ่หนุนนำให้ประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงานของตนเอง ส่วนรถสีขาวกับสีครีมนั้นเป็นสีต้องห้าม เพราะเป็นกาลกิณี มีความหมายไปในทางโชคร้าย เป็นอัปมงคล เป็นเสนียด เป็นศัตรูคู่แข่ง และเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต แต่จะอย่างไรก็ตาม หากแม้นว่าท่านอาจได้ออกรถไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสีรถทั้งคันได้ ก็ไม่ต้องร้อนใจไปนะครับ เพราะทุกอย่างมีทางแก้เสมอ ถ้าหากสีรถของท่านที่กำลังใช้อยู่นี้มีสีใดที่ตรงกับตัวอย่างดังกล่าว ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม